วันนี้พาแม่มา วัดพ่อโสธร พาแม่มาไหว้พระ หนูไม่ได้ถ่ายรูป หนูถ่ายวิดีโอ แม่ยืนแอคเฉยเลย
ว่าทำไมเป็นนานๆไปเติมแป้งในห้องน้ำไม่ได้เติมดูหน้าผ่องเลย
เออ พ่อโสธรนะคะ บรรยากาศ สวยมาก
ไหน ไป
อ่ะ แม่เข้าไปแล้ว ตามแม่ไป ตามแม่ไป ตามแม่ไป
หาสังฆทานใส่ตู้นะครับ
ถวายปะ
เลาะไปกัน เดินเล่น เดินเลาะ
รอได้ไง
ก็ค่อยๆเดินไปตรงนี้ไง พาแม่มาเดินเล่น รอดได้ เนี่ย เดินไปตรงนี้ก็ได้ ไปเข้าหน้าโบสถ์ ไปเข้าในโบสถ์เดินไปตรงที่พี่เขาเดินออกมาเนี่ย แห้งเดินเร็วๆดิ ถ้าเองเดินช้าแม่ก็ยิ่งเดินช้า พาแม่ไปไหว้พระ พาแม่เข้าไปในโบสถ์ แม่ แม่หันมาฝากช่องนี้
ฮะ
แม่หันมาฝากช่องหมาน้อยนิสลานี่ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ พูดดิ
ว่าไงนะ
ฝากกดติดตามช่องหมาน้อยนิสลาด้วยค่ะ
ฝากกดติดตามช่องหมาน้อยนิสลาด้วยค่ะ
เปิดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ <laughs> ไม่พูดอ่ะ